ถ้าเกิดสมมุติว่าเรามีไอเดียอะไรขึ้นมาไม่ว่าจะเล็กแค่ไหนหรือใหญ่แค่ไหนเนี่ยถ้ามีโอกาสจะลองทำได้ให้ทำเลย เพราะถ้าไม่ลงมือทำเราจะไม่รู้ว่ามันประสบความสำเร็จหรือจะล้มเหลว แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำอะณวันหนึ่งที่ผ่านไปเราจะมานั่งคิดเสียใจว่ารู้งี้เราทำดีกว่า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าคิดว่าจะทำอะไรลงมือณตอนนั้นเลย ยิ่งอายุน้อยเท่าไหร่ยิ่งทำไปเลยไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะ วาไรตี้ทอล์คโชว์ที่จะมาอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมทุกครอบครัวทางช่อง สาม Family หรือว่าช่อง สิบสาม Happy Family แห่งนี้ และคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่ทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก เมกะเฮิรตซ์ด้วยนะคะ มาเติมพลังสร้างแรงบันดาลใจกันทุกๆ คืนในเวลาแบบนี้กับเรื่องราวที่หลากหลายของแขกรับเชิญที่แต่ละคนนั้นพลังเหลือเฟือ เช่นเดียวกับสุภาพสตรีที่ให้เกียรติมาร่วมรายการในคืนนี้นะคะ เธอเป็นผู้ที่ก่อตั้งเว็บไซต์ซึ่งเป็นชุมชนของคนรักสวยรักงาม เป็นเว็บไซต์ที่ขึ้นอันดับหนึ่งของหมวดสตรี เว็บนี้ก่อตัวขึ้นนะคะตั้งแต่ แปด ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าที่บอกว่าขึ้นอันดับหนึ่งนั้นก็คือหลังจากที่ก่อตั้งมีคนเข้ามาใช้แรงต่างมากมายแค่ปีเดียวค่ะทำสำเร็จได้ขนาดนั้น และจากวันนั้นจนถึงวันนี้เธอก็ยังไม่หยุดพัฒนาเลยนะคะ เราจะย้อนกลับไปว่าตั้งแต่เริ่มเป็นคนทั่วๆไปเหมือนอย่างเราๆที่อยู่ในสังคมออนไลน์ บางคนก็เป็นสมาชิกอยู่ในเว็บไซต์พันทิป ดอท คอม มาก่อนเหมือนเธอ รวมไปถึงคนที่แตกตัวออกมาเป็นบล็อกเกอร์ แล้วก็มีเว็บไซต์เป็นของตัวเองมากมาย เส้นทางเหล่านี้มันท้าทายขนาดไหน แล้วตัวเธอเองเริ่มจากไหนมาถึงตรงนี้ได้อย่างไรนะคะ วันนี้ขอต้อนรับผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท จีบัน ดอท คอม ค่ะ คุณจิราภัสร์ อริยบุรุษหรือว่าคุณจีนนะคะ สวัสดีค่ะคุณจีน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะคุณจีน ตอนนี้ไปไหนตื่นเต้นไหม เขาบอกโอ้เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้ก่อตั้งเว็บไซต์ที่มีสมาชิก สองแสนแปดหมื่น คน มีคนเข้าชมเว็บเราเดือนหนึ่งประมาณ สิบ ล้านวิวอย่างเงี้ย นึกไหมว่ามันจะมาถึงวันนี้อะค่ะ
ก็ ก็แอบคิดอยู่บ้างไม่งั้นจะทำทำไมใช่ไหม
สุดยอด แล้วก็มาถึงตรงนี้จนได้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้ก็คือคุณจินทำอะไรมาก่อน ทำงานประจำที่ไหน
ทำงานประจำหลายที่ค่ะเป็น
ค่ะ
graphic designer
เป็นกราฟิกดีไซเนอร์ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปอยู่ในกระทู้ความสวยความงามในพันทิป
ค่ะ
อันนั้นก็คือเหมือนกับคนอื่นทั่วๆไป คุณจีนเข้าไปส่วนใหญ่ไปโพสอะไรหรือว่าไปตั้งกระทู้อะไร
ค่ะ คือจริงๆเราเล่นหลายห้องมากแต่ว่าช่วงช่วงที่เริ่มเริ่มแต่งหน้าค่ะก็จะเข้าไปแต่งหน้าทำ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ
step by step วิธีแต่งหืน้าด้วยตัวเองอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อ ม ค่ะ นึกยังไงถึงทำ
ก็
ณ วันนั้นนะ ณวันนั้น
<chuckles> ณวันนั้นเหรอคะก็คนอื่นคนอื่นถามเยอะว่าแต่งหน้ายังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าเราหาวิธีแต่งด้วยตัวเองมาอะไรเงี้ยค่ะก็
หมายถึงในชีวิตประจำวันของคุณจีนเองทำงาน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าพยายามจะศึกษา พยายามจะแต่งหน้า แล้วก็พยายามแก้ปัญหา เช่นจะทำยังไง เอ่อ ปกปิดจุดนั้น แต่งเสริมจุดนี้ให้มันสวยๆ ก่อนหน้านั้นมันไม่มีกูรูหรือไม่มีใครที่สอนเราได้เหรอคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยพวก makeup artist ต่างๆเขาก็เขาก็มีการสอนอ่าในนิตยสารอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่ามันไม่มีใครที่เข้าใจหน้าเราเท่ากับเราเอง
<chuckles> อ่า หน้าเราเองใช่ไหม
ใช่เพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าผู้หญิงทุกคนก็จะเข้าใจตัวเองมากที่สุด
ค่ะ
ค่ะก็เลยถ้าเกิดเราทำอะไรได้ด้วยตัวเองมันก็มันก็น่าจะดีอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเริ่มตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ก็เลยเริ่มโพสต์เข้าไปในพันทิปก่อน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็เริ่มมาอ่านสนใจทำยังไง น่าจะเป็น
ค่ะ
น่าจะเป็นคนแรกๆไหมคะ ที่ ที่เรื่อง ที่โพสต์เรื่องแบบนี้ แล้วก็บอกวิธีขั้นตอนการแต่งหน้าแบบนี้ ซึ่งไม่ใช่คนที่มีชื่อเสียงมาก่อนน่ะ
คิด
คือคนทำงานในชีวิตประจำวันเองเนี่ย
น่าจะเป็นคนแรกค่ะ
อืม สุดยอดเลย ตรงนั้นคือสร้างฐานที่เป็นแฟนของคุณจีนมาจากพันทิป
ค่ะ
อ่ะ แล้วออกมาทำบล็อก ตรงนั้นคือมีเหตุผลยังไงต่อคะ
ก็ก็พอเขียนในกระทู้ใช่ไหมคะมันก็มันก็หายไปแต่ถ้าเกิดอยู่ในบล็อกเนี่ยมันไม่หายแล้วเราก็จะมีเรื่องอื่นเกี่ยวกับตัวเราเขียนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยเออมันก็สนุกดีเนาะอะไรเงี้ยเหมือนเหมือนกับเขียนไดอารี่อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะมีสอดแทรกเรื่องที่เราสนใจเข้าไปได้ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
<chuckles> อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ งั้นก็เลยเป็นบล็อกเกอร์
ค่ะช่วงนั้นเนาะสิบปีที่แล้ว
ค่ะ ช่วง สิบ ปีที่แล้วนี่ถือว่า ถือว่า เอ่อ เว็บบล็อก แล้วก็คนที่เป็นบล็อกเกอร์เนี่ยก็ยังมีไม่มากนัก คนไทย
จริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยยังไม่ถูกเรียกว่าเป็นบล็อกเกอร์
อืม
ต้องตอนที่ทำมาสักพักหนึ่งแล้วอะค่ะถึงจะถึงจะเริ่มมีคนเรียกว่าเราเป็นบล็อกเกอร์
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นี่คือชั้นแนวหน้าจริงๆนะเนี่ย คือกลุ่มผู้นำที่เล่นเรื่องพวกนี้
ชอบไอทีอะค่ะชอบชอบอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยก็เล่นืมาตลอดอยู่กับหน้าคอมมาตลอด
อ ม ค่ะ เพราะฉะนั้นทั้งในแง่อาชีพที่เป็นกราฟิกดีไซเนอร์
ค่ะ
ทั้งคนที่ชอบไอที แล้วก็คนชอบการสื่อสารในสังคมออนไลน์ ดังนั้นคุณจีนก็เลยโตมาแบบเนี้ย เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆ แล้วสนุกกับมันมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
คือการอยู่ในสังคมออนไลน์มันมีเสน่ห์อยู่อย่างหนึ่งคือ มันมีคนอื่นที่ไม่รู้จักมากมายเนี่ยเริ่มมาเป็นแฟน คุณจีนรู้สึกตัวตอนไหนว่า ว่าว่าฉันเนี่ยไม่ธรรมดาละมีแฟนคลับแล้วมีคนคอยติดตามมีคนคอยคุยด้วยเยอะแยะไปหมดเลย
ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ถึงขั้นนั้นวะคะแต่ว่าช่วงที่ช่วงที่เราแต่งหน้าแล้วก็เราเขียนบล็อกเนี่ยก็เริ่มมีคนรู้จักเรามากขึ้นอะไรเงี้ยมีคนที่แบบเออเราไม่รู้จักเนาะแต่เราเดินไปที่ห้างเขาก็มาทักเรา
อืม นั่นไง
หรือเวลาที่เราไปซื้อเครื่องสำอางอะไรเงี้ยก็ก็มีคนเข้ามาคุยด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ เออก็แปลกๆเนาะแต่เราก็ได้มิตรภาพที่ดีมาจากในอินเทอร์เน็ตเยอะมาก
ค่ะ
ก็เลยเป็นคนไม่กลัวอินเทอร์เน็ต
อืม
มีเพื่อนที่ดีที่ที่มาจากอินเทอร์เน็ตอะค่ะค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มีเพื่อนที่ดีไม่กลัวอินเทอร์เน็ตไม่พอ แต่ยังใช้ประโยชน์จากอินเทอร์เน็ตมากขึ้นเรื่อยๆๆด้วย ทีนี้พอจากบล็อกทำยังไงถึงรู้สึกว่าต้องสร้างเป็นเว็บไซต์แล้ว
เอ่อมันมีช่วงที่เริ่มเริ่มมี marketing เข้ามา
อืม
ในในส่วนของคำว่าบล็อกเกอร์บล็อกเกอร์เนี่ยเริ่มเป็นที่รู้จักและคำนี้แล้วก็เริ่มมีแบรนด์ต่างๆติดต่อเข้ามาว่าจะขอใช่จะเป็นสปอนเซอร์นั่นนี่นู่นแต่ทีนี้เนี่ยเนื่องจากตัวเราเองรู้สึกว่าเราเรายังไม่อยากที่จะแบบเอ้ยเรา
ค่ะ ค่ะ เป็นสปอนเซอร์ละ อืม ไม่อยากผูกมัดตัวเองกับแบรนด์ใดแบรนด์หนึ่งที่จะลงโฆษณาหรือยังไง
มันตรงนั้นด้วยแล้วก็ในขณะที่ในตัวเราเองเนี่ยค่ะเรามีความเชื่อว่าถ้าเกิดสมมุติเราพูดอะไรออกไปอะสิ่งนั้นมันควรจะต้องเป็นสิ่งที่ที่เราเลือกมากับมือไม่ใช่ว่ามีคนบอกว่า
อืม จ้างให้เขียนแบบนี้หน่อย
จ้างให้เขียน
อืม
เอ่ออันนั้นคือเป็นเป็นสิ่งที่เราคิดอย่างนั้นมาตลอด
อื
แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เก่งพอที่จะมานั่งบอกคนอื่นว่าเราเป็นกูรู
ม อืม
ก็เลยตัดสินใจว่าไม่เอาอ่ะอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางของเราอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราจะจะเล่นวิธีนี้ที่จะก้าวต่อไปหรือจะทำอะไรที่เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตที่อยู่กับ
ไม่ใช่ทาง อืม
marketing เนี่ยเราน่าจะคิดอะไรมากกว่าการที่แค่แบรนด์เสนอเข้ามาแล้วเราขายสิ่งนี้
อืม
อะไรเงี้ยมันควรที่จะต้องมีวิธีการคิดที่มันครีเอทีฟมากกว่านี้อะไรเงี้ยก็เลยเออเอามาคิดอะไรที่มันเพิ่มต่อไปอะค่ะ
เจ๋งมากเลยค่ะคุณจีน นอกจากจะเป็นบล็อกเกอร์ที่มีจรรยาบรรณด้วยเนี่ยนะคะ ยังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยถ่อมตัวด้วยนะคะ ไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นกูรู
แต่มันก็จริงนะ
<laughs> เขาเรียกว่าถ่อมตัวทำมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะ คือก็ค้นคว้าเรียนรู้ไปโดยไปตลอดทางที่เดินมา ขณะเดียวกันก็เรียนรู้แล้วก็แชร์ตลอดด้วย ผ่านทางโซเชียล ผ่านทางบล็อกของเรา
ค่ะ
แล้วก็จนกระทั่งตอนนี้มาเป็นเว็บ เอาล่ะ รู้สึกว่าต้องสร้างสรรค์งานมากขึ้น ไม่เอาแต่รับเงินอย่างเดียว แล้วก็จ้างเขียนอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ และแถมยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้หญิง ซึ่งผู้หญิงเป็นผู้บริโภคที่เราพร้อมจะจ่ายในสิ่งที่ดีเสมอ ดังนั้นคนที่จะเป็นสื่อกลางระหว่างผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับความสวยความงาม ที่จะส่งตรงไปยังผู้หญิง แล้วมีจรรยาบรรณด้วยเนี่ย นี่คือสุดยอดนะคุณจีน นี่ตอนนี้ยังคิดคิดว่าตัวเองยังมามาถูกทางไหมคะ กับการที่ เป็นสื่อกลางให้กับผู้หญิงแบบนี้
ยังคิดว่าเป็นค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะเป็นต่อไป เพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเชื่อในตัวเราเองได้อะ
อืม
เราก็จะมั่นใจว่าสิ่งที่เราพูดออกไปเนี่ย
ค่ะ
เราถ้าคนอื่นเขาเชื่อเราเนี่ย
ค่ะ
เราก็ happy
อืม
แต่ถ้าเกิดสมมติว่าณวันหนึ่งเรายังโกหกตัวเองอะ
อืม
ก็เท่ากับเราโกหกทุกคนที่เขาติดตามเรา
อืม เจ๋งมากค่ะคุณจีน ทีนี้พอตอนที่เป็นบล็อก แล้วเราเริ่มแนะนำเรื่องการแต่งหน้า เรื่องการดูแลผิวพรรณ เรื่องผลิตภัณฑ์ เอ่อ ชนิดนู้นชนิดนี้เนี่ย นี่คือทดสอบเองหมด
เมื่อก่อนนี้ทดสอบเองหมดค่ะแต่เดี๋ยวนี้ก็จะมีทีม
อืม ตอนนี้มีทีมแล้ว คือเริ่มโตขึ้นสร้างคน
น้องๆช่วยอะไรเงี้ย ใช่เพราะว่าพอพอเริ่มมีอายุแล้วเนี่ยมันก็
เริ่มมีอายุ
อ่ะ <laughs> ก็นิดนึง คือแบบมันมันก็จะจะเจอผลิตภัณฑ์ที่เราชอบแล้วก็จะเริ่มขี้เกียจ
<laughs> ค่ะ
ขี้เกียจที่จะหาตัวอื่น
ขี้เกียจลอง
นอกจากตัวที่เรารู้สึกว่า เฮ้ยมันอยากลองจังเลยอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็จะนิดนึงนะ
ค่ะ
ก็จะอดไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แปลว่าไม่ว่าตอนที่เขียนกระทู้ลงในพันทิป ไม่ว่าตอนที่เขียนบล็อก จนกระทั่งมาสร้างเว็บไซต์ เท่ากับว่าคนที่ตามอ่าน ตามการเรียนรู้ของคุณจีนมาเนี่ย คือมันตามพัฒนาการของคุณจีนมาด้วยอย่าง อย่างตัวจริงใช่ไหม
ใช่ ตามอายุเลยค่ะ
เออ คือแบบ สิบ ปีที่ผ่านมา เอ่อ คุณจีนเรียนรู้อะไรบ้าง คุณจีนก็แชร์ ทำให้คนที่เป็นแฟนคุณจีน สิบ ปีที่แล้ว ก็เรียนรู้เนี่ย เรื่องเครื่องสำอาง เรื่องการแต่งหน้า เรื่องบุคลิกภาพอะไรต่างๆ มาด้วยกัน โตมาด้วยกันอย่างเงี้ย
โตมาด้วยกัน เรียกคำนี้ได้
อืม อืม
เพราะว่าคนที่เรารู้จักกันตั้งแต่เริ่มรู้จักในพันทิป รู้จักกันในบล็อก จนมาเป็นเว็บจีบัน จนตั้งแต่เราเจอกันใน meeting จนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกัน
ค่ะ
ค่ะ
น่ารักมาก ทำให้ไม่ ไม่เป็นแต่เพียงชุมชนออนไลน์เท่านั้น แต่ว่าคุณจินดึงเอาชุมชนที่อยู่กันในออนไลน์ ไม่เคยเห็นหน้าค่าตาออกมา meeting กันด้วย มาเจอหน้าค่าตาทำกิจกรรมร่วมกันด้วย
ค่ะ
แล้วก็โตไปด้วยกันนะคะ เว็บไซต์เนี่ยเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง จนกระทั่งเราต้องมี มีทีม จนกระทั่งต้องออกจากงานประจำมาตั้งแต่เมื่อไหร่คุณจีน
จริงๆแล้วเนี่ยค่ะ ตอนที่ตั้งใจว่าจะทำเว็บก็ออกเลย
ค่ะ
ไม่ไม่ได้คิดว่าจะต้องโตแค่ไหนแล้วจะออกแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยการเป็นพนักงานประจำมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไร
อืม
เพราะว่า
ค่ะ
ทุกครั้งที่ทำงานก็จะรู้สึกว่าต้องทำให้เต็มที่ที่สุด ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำหรือว่ามีธุรกิจของตัวเองก็ตามเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนู้นก็คิดว่าถ้าเราทำเป็นกราฟิกต่อไปเราก็ต้องไปให้สุดเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าณวันหนึ่งถ้าเราใจเราไม่อยู่ตรงนั้นแล้วอะ
อืม อืม
เราก็ต้องเลือกในสิ่งที่เราเลือกตรงอีกอีกเวนึงอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ไปให้สุดอีกทางหนึ่งเหมือนกันไม่งั้นเราก็จะลังเลว่ามันยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจลาออกตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำเว็บเลย
คือ แปด ปีที่แล้วเลย
ใช่ค่ะ
แล้วก็สมัครพรรคพวกมาจากไหนคะ ตอนนี้ที่สร้างทีมขึ้นมา
จริงๆแล้ว
มีกันกี่คนแล้วตอนนี้
ตอนนี้มียี่สิบค่ะ แล้ว
ยี่สิบ คนจากคนเดียวนะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็เอ่อทีมงานเนี่ยค่ะก็เป็น member มาก่อน
อืม
เราก็คุยกันมาสนุกกันมาแล้วก็พอณวันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้คนนี้มาช่วยจังเลยเนาะเราเราอยากได้ตำแหน่งนี้นะเราอยากได้อะไรนู่นนี่ก็ก็คิด
ก็ดึงกันเองที่รู้จักนี่แหละ
ก็ดึงกันเองใช่เพราะเราก็จะรู้ว่า
พอเห็นหน่วยก้านเห็นเขาชอบอะไร เห็นเขาวิธีการคุยแบบไหน
ใช่ ใช่ค่ะ
สาร เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ สื่อสารตรงกัน เคมีเข้ากัน ก็เลยมารวมตัวกัน
ค่ะ
จนถึงตอนนี้ ยี่สิบ คนละ
ค่ะ
ค่ะ พักกันสักครู่นะคะ น่าสนุกมากๆสำหรับเส้นทางนี้ ช่วงหน้าคุณจีนจะเล่าให้ฟังอย่างละเอียดถึงเรื่องของเว็บไซต์ จี วัน จีบัน ดอท คอม กันต่อสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ ยังคงอยู่กับเจ้าของเว็บไซต์ จีบัน ดอท คอม คุณจิรภัสร์ อริยบุรุษ หรือว่าคุณจีนนะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งในหมวดผู้หญิงค่ะ ที่เติบโตมาได้ แล้วก็คนเข้าไปเป็นสมาชิก คนเข้าไปดูเข้าไปสื่อสารไปแลกเปลี่ยนกันอย่างมากมาย ได้รับความนิยมขนาดนี้ เพราะว่าแนวคิดของเว็บที่บอกว่าเป็นพื้นที่ให้สาวๆมาแชร์กัน นี่คือแบบโดนมากคุณจีน มันคือผู้หญิงก็ชอบพูดชอบคุยอยู่แล้วใช่ไหมคะ แถมคุยเรื่องความสวยความงามนี่ได้เป็นวันๆ <laughs> ก็เลยเป็นพอบอกเป็นพื้นที่สาวๆมาแชร์กันนี่คือ
นิดนึง
แล้วมันก็เดินมาอย่างนั้นโดยตลอดค่ะ
ค่ะ
บุคลิกของเว็บไซต์ จีบัน ดอท คอม ที่อยากให้เป็นแล้วก็ที่สร้างมันมาคืออะไร
จริงๆแล้วอยากให้เป็นผู้หญิงที่มองโลกในแง่ดีแล้วก็คือมีความคิดที่คิดบวกอยู่ในใจไม่ว่าที่เอ่อเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่ามันจะแบบทำให้เราท้อแค่ไหนอย่างน้อยมันก็ทำให้เรารู้สึกว่า
อืม อืม
เออถ้าเราทาลิปสักนิดนึงมันจะทำให้เราสดชื่นแล้วเราจะก้าวต่อไปได้
<laughs> ค่ะ คือความคิดบวกบางทีมาจากสิ่งที่ทำให้มีความสุขสบายใจด้วย
ใช่ แล้วก็คิดว่าผู้หญิงอะค่ะคือทุกคนเนี่ยถ้าเกิดณวันหนึ่งที่เขามีความมั่นใจแล้วเขารู้สึกว่าวันนี้ดูดีนะเขาจะมีพลังมากกว่าเดิม
ค่ะ อืม
ก็เลยถ้าเกิด
วันนั้นโลกจะสวยตลอด ทำอะไรก็เจ๋งตลอด
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ
วันไหนหดหู่วันนี้เราดูไม่สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็ไม่อยากส่องกระจกแล้วแต่
ก็ไม่อยากส่องกระจก ไม่อยากทำงาน ไม่อยากไปพบเจอผู้คน
ค่ะ
นั่นคือวิธีคิดที่ จีบัน ดอท คอม ให้กับเพื่อนๆที่เป็นสมาชิก
ค่ะ เราพยายามที่จะใส่พวกคอนเทนต์ที่ที่คิดบวกเนี่ยค่ะลงไปในเว็บหรือว่าเราก็จะดูแล
อืม ค่ะ
คอนเทนต์ที่อยู่ในเว็บ ดูแล member ให้เขาแบบมีกำลังใจมี inspire ในการทำอะไรที่เขาอยากที่จะทำ
ค่ะ
หรือว่าแบบต่อยอดน้องๆที่เข้ามาอะไรเงี้ยว่าเออเขาไปในทิศทางไหนได้ผลักดันเขาหรือว่าให้กำลังใจเขาหรือว่าให้คำแนะนำได้
อืม
ถ้าเกิดเราเราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนี่ย
อืม
มันคุยกันได้หมด
ค่ะ คือในนี้เป็นพื้นที่เป็น community ออนไลน์ รวบรวมเรื่องความสวยความงาม สอนแต่งหน้าก็มีรีวิวเครื่องสำอางที่ใช้แล้วดีก็มี แต่ว่าเป็นรีวิวทั้งจาก เอ่อ แอดมินของเว็บเอง แล้วก็มีทั้งคนอื่นๆ คนทั่วไปที่เป็นสมาชิก
ค่ะ
ไปใช้ไปเจอของใหม่อะไรต่างๆ แล้วก็ไปทดสอบดูแล้ว ลองใช้ดูแล้วชอบ ก็โพสต์เข้ามาแชร์กัน
ค่ะ
เราตรงนี้เรา เราดูไปถึงว่า แล้วคนที่บอกว่าไปใช้แล้วดี เป็นประสบการณ์ตรง แต่ว่าโฆษณาอ้อมมามีไหมคะ
มีค่ะเยอะมากทีมก็ทำงานกันตรงนี้เยอะ
แล้วคุณจีนทำยังไง
ลบทิ้งหมดค่ะ
ลบทิ้งเลย
ลบทิ้งหมดเลย
พวกฝากร้าน พวกขายของเนี่ยไม่มีเลย
โอ้ไม่มีอะค่ะ ในในเว็บจีบันที่คือทุกคนที่เข้ามาจะรู้ว่าถ้าเกิดสมมติว่ามีมีการมาเนียนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ทีมงานลบไม่ว่าจะช้าจะเร็วก็ลบ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือใช้ไม้แข็งเลย
มันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ต้นนะคะแล้วทีเนี้ยก็ไม่ใช่เฉพาะแค่ทีมงานที่ซึ่งมีแค่ยี่สิบคน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามีระบบหลังบ้านด้วยแล้วก็มีอ่า member ช่วยสอดส่องกันเองเพราะว่าทุกคนพอเขาเขารักบ้านเขาอ่ะเขาจะช่วยกันดูแล
อ๋อ ค่ะ ก็อยากให้บ้านสะอาด อยากให้เป็นคอนเทนต์ที่
ใช่
ที่มีคุณค่าที่จะลงจริงๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เป็น เอ่อ ผู้สื่อข่าวทำมาลง แอดมินทำมาลง หรือว่าแม้แต่กระทั่งสมาชิก ก็ต้องเขียนอะไรเข้ามา หรือรีวิวอะไรเข้ามาที่มีคุณภาพด้วย
ค่ะพยายามอยากจะให้เป็นแบบนั้นเนาะ
อื ม ๆ
ก็ถ้าเกิดสมมติว่าเอ่อเรามีมีคอนเทนต์ที่ไม่ดีเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มมาตามกันละ
อืม ๆ
แต่ถ้าเกิดเราเราตัดไฟตั้งแต่ต้นทุกคนก็จะรู้ว่ากฎของบ้านคือแบบนี้
อา ค่ะ ค่ะ แต่ว่าคนที่สามารถโพสต์ได้อะไรได้เนี่ย ต้องเป็นสมาชิกอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เอะอะใครไม่รู้เข้ามา เพราะต้องผ่านการลงทะเบียน
ค่ะ
ดังนั้นก็สามารถตรวจสอบต้นทางได้
คืออย่างน้อยอย่างน้อยเราก็จะรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ทีนี้ แปด ปีที่ผ่านมา คุณจินพอใจกับเว็บนี้แล้วหรือยัง
อย่าง
แล้วจะอยากจะทำอะไรมันอีกคะ ตอนนี้ก็อันดับหนึ่งอยู่แล้ว โอ้โฮ ยอดวิวเป็น สิบ ล้านอย่างเงี้ย ต่อเดือนน่ะ
มัน มันมีอะไรให้ทำอีกเยอะอะค่ะอย่างตอนนี้เนี่ยก็
ค่ะ
plan งานที่ที่เตรียมเอาไว้ก็คิดว่าปีหน้าก็ยังไม่หมดอะค่ะ
อืม
เยอะมากมีทั้งแบบการพัฒนาตัว feature เองด้วยฟังก์ชันแล้วก็เดี๋ยวนี้คือวิวัฒนาการมันก็ไปเร็วนะคะก็เราก็ต้องตามเทรนด์ให้ได้ด้วยว่าตอนนี้โลกเขาไปถึงไหนแล้ว
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราจะตามโลกยังไงเพื่อที่จะให้มันมาตอบรับกับสิ่งที่ที่เรากำลังทำอยู่อะไรเงี้ยโดยที่มันไม่ได้ยัดเยียดจนเกินไปหรือว่าตรงนี้มันมันแบบผิดจุดประสงค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 เอ่อ เว็บไซต์ เว็บไซต์ jeban เนี่ยนะคะ คือ เรียกว่าดูแลทั้งในส่วนของเนื้อหา แล้วก็ดูแลทั้งเรื่องของหลังบ้าน ดูแลเรื่องของ ไอ ที ให้ตอบสนองกับยุคสมัยไปโดยตลอดด้วย ทำนองอย่างนี้ใช่ไหมคะ นี่คือเคล็ดลับหนึ่งในของความสำเร็จของเว็บไหมคะ คนที่อยากจะสร้างเว็บใหม่ๆ และอยากจะเจริญรอยตาม อาจจะไม่ใช่สังคมออนไลน์ที่มาคุยกันเรื่องความสวยความงามนะคะ แต่ว่ามันคือชุมชนอื่นๆ เดี๋ยวนี้มันมีไม่กี่ชุมชนเองนะคะ
ค่ะ
ถ้าคนที่อยากจะสร้างเว็บชุมชนออนไลน์ขึ้นมาใหม่ๆเนี่ย ต้องคิดถึงข้อไหนบ้าง
เอ่อมันอาจจะต้องคิดถึงข้อที่ว่าจุดเริ่มต้นที่เราทำเราทำถึงเราทำมาเพราะอะไร
อืม ค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะนึกถึงวันแรกที่เราเริ่มทำ
<chuckles>
เพราะถ้าถ้าเราทำไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะมันมันทนกระแสของของเงินที่เข้ามาไม่ได้เนี่ยเราก็จะลืมว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำตอนแรกคืออะไร
เงิน อา ค่ะ
ค่ะก็ต้องพยายาม balance ให้ดีว่า
อืม
เอ่อเวลาที่เรามีอุดมการณ์การที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะก้าวไปทิศทางไหน
อืม อืม
เอออะไรประมาณนี้ค่ะเพราะว่าอุดมการณ์กินไม่ได้เราต้องหาเงินเข้ามาเพื่อที่จะสร้างอุดมการณ์นั้นให้สำเร็จแต่ว่าเราจะเอาเงินที่เข้ามานั้นน่ะทำไปให้ให้มันผิดเพี้ยนไปจากสิ่งที่เราตั้งใจหรือเปล่าตรงนี้เป็นสิ่งที่คิดว่าทุกคนควรจะต้องควรจะต้องคิดไม่ว่าจะเป็นแค่เว็บไซต์หรือว่าเป็นธุรกิจอื่น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
สื่อก็เหมือนกัน ทุกๆสื่อนะ เว็บไซต์ก็สื่อหนึ่งเป็นสื่อออนไลน์ แต่ว่าทุกๆสื่อถ้าเกิดว่าไม่ลืมอุดมการณ์ ไม่ลืมจิตวิญญาณแรกตั้งอะนะคะ มันก็จะอยู่ได้ แต่ว่าบางคนก็บอกเอาล่ะ มันก็ต้องกินต้องใช้อะ ก็ต้องเลี้ยงลูกน้องต้องพัฒนา
ใช่ก็ต้องใช้ค่ะ
เอาแล้วมันต้องมีงบประมาณอะไรต่างๆมากมาย จีบันมีปัญหาเรื่อง เรื่องการหาทุนไหม ถ้าเกิดว่าเรา เรายังคงยึดจิตวิญญาณมันอย่างเงี้ย
คือจินว่านะถ้าเกิดสมมุติว่าเราไม่ได้ไม่ได้ฟุ้งเฟ้อจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้อยากรวยแบบเข้าตลาดหุ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยจินอยู่ได้
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดเราทำงานด้วยความที่เราแบบเรา happy กับมันอะ
ค่ะ
เราจะไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันได้มันได้ผลตอบรับที่น้อยหรือว่า
อืม
ได้รายรับที่น้อยเกินไป
ค่ะ
เอาแค่เราพออยู่ได้แล้วก็ happy มีความสุขมีงานมีเวลาให้ครอบครัวได้มีเวลาส่วนตัวได้แล้วก็เฮฮาปาร์ตี้กับทีมเราได้แล้วทุกคนรู้สึกว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่ที่ทำให้ชีวิตเขามีคุณค่า
อืม อืม เติมเต็มชีวิตอืม
คือจินจินคิดว่าทุกคนอ่ะอาจจะไม่ได้มองว่าฉันอยากจะว่างเพราะว่าฉันอยากจะสบายแต่มันคงมีบางบางคนนะคะที่คิดว่าการทำงานคือการเติมเต็มชีวิตตัวเองอย่างจริงก็เหมือนกันคือถ้าไม่ได้ทำงานจริงก็รู้สึกมันขาดอะไรไปก็ก็อยากทำงานแต่งานที่อยากทำนั้นน่ะมันมันก็น่าจะเป็นกล่องอะไรสักอย่างที่
อืม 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 อืม
ที่เราตั้งใจทำมันขึ้นมา
ค่ะ ไม่ใช่ทำงานแล้วก็หวังผลแต่เรื่องของเงินหรือว่ารายรับอย่างเดียว ถ้าทำแบบนั้นเนี่ยคุณค่าในชีวิตและคุณค่าในงานมันก็หายไป อย่างตอนนี้คุณจีนก็สามีก็ทำอยู่ด้วยก็มาช่วยกันสองแรงแข่งขัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูแลลูกได้ด้วย
ค่ะ
น่ารักมากๆ ลูกก็มีบล็อกด้วย
จริงๆเราเขียนให้เขาตอนเด็กๆ <laughs> ก็มันมันก็แบบเราพอเราอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะก็ก็เขียนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช
อยู่หน้าจออยู่แล้วอ่ะ ก็เขียนไปเรื่อยๆ
่
ตั้งแต่ ตั้งแต่ ตั้งแต่มีลูกเลย
ใช่ค่ะตั้งแต่ท้องเลยค่ะก็เขียนมาเรื่อยๆแต่พอเข้าโรงเรียนก็ก็หายหายไปเพราะว่าก็โตแล้วด้วยแล้วก็เรื่องของ
อ่าก็เขียนให้เขาอ่า
security ด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ลูกก็เล่นเอาลูกมีแฟนคลับเยอะเลย
เยอะกว่าแม่อีกค่ะ
<laughs> คือเขียนทั้งตัวเอง แล้วก็เขียนทั้งเรื่องของลูกด้วยนะคะ นี่เป็น เป็นคนที่อยู่ในสังคมออนไลน์อย่างแท้จริงคนหนึ่งในประเทศไทยเลยก็ว่าได้นะคะ คุณจีนเนี่ย เอิ่ม ถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะทำเว็บชุมชนออนไลน์แบบนี้ มันมีข้อที่จะต้องระมัดระวังอะไรอีกบ้าง เอาละ หลักการแห่งความสำเร็จ ฟังดูเจ๋งมากก็คืออย่าลืมอุดมการณ์ อย่าลืมบุคลิก และสิ่งที่เราสร้างไว้ตั้งแต่วันแรก แล้วก็หาสปอนเซอร์มันก็ต้องหานะ แต่ว่าก็ต้องให้สอดคล้องกับกับงานที่เราทำอยู่ด้วย แล้วก็อุดมการณ์เราด้วยเนี่ย แล้วมันมีอะไรอีกไหมคะ ที่อยากจะเตือนหรือว่าข้อควรระวัง
เอ่อถ้าเกิดข้อควรระวังเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีเนาะเพราะว่าพอพอยิ่งแบบเอ่อ
อืม อืม
กระแสของเทคโนโลยีมันมันโตขึ้น
ค่ะ
แล้วก็มันไวมากอะค่ะคือเวลาที่เราทำอะไรออกไปอะมันอาจจะต้องแบบนึกถึงสังคมบ้างอะ
อืม อืม
คืออย่างบางครั้งเนี่ยเราก็รู้สึกเออทำอันนี้เนาะเอามันเอามันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันมันมีผลกระทบกับคนอื่นหรือว่าการที่อินเทอร์เน็ตมันไปเร็วมากเนี่ยค่ะคำพูดของเราแค่แค่ไม่กี่คำอะ
อืม อืม
โดยเฉพาะถ้ายิ่งทำเว็บนะคะมันมันเป็นแหล่งอ้างอิงชั้นดีเลยในการที่จะทำให้ให้โลกมันไม่สวยอะ
ใช่ ใช่ คือมันสามารถ เอิ่ม โค้ดคำพูดเรา บทความในเว็บเรา หรือแม้แต่กระทั่งภาพ หรืออะไรก็ตามที่เราสื่อลงไปในบ้านของเราเองอ่ะ แต่มันถูกอ้างอิงไปฆ่าคนอื่นได้
ใช่ค่ะ
ในทางสังคม เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คืออันตรายของคนที่อยู่ในสังคมออนไลน์แล้วคนที่ทำธุรกิจยิ่งต้องดูแลอีกชั้นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมคะเพราะเราเป็นคนสร้างบ้านนั้นน่ะ
เพราะมันมันมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ว่าเราตายคนเดียวด้วยเพราะถ้าเกิดสมมุติว่าคนที่เขาเข้ามาอ่านเราเขารู้สึกว่าเขาไม่โอเค
อืม อืม
เราก็จะไม่โอเคพอเราไม่โอเคปุ๊บ อ่าสปอนเซอร์ที่จะเข้าหาเราเขาก็ไม่โอเคด้วยมันก็ตายหมดเนี้ยค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคิดว่าเราจะทำให้มันโตขึ้นไปได้เนี่ยมันก็ต้องนึกถึงสามมุมเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
ทั้งทั้งตัวเราเองต้องอยู่ได้
ค่ะ
แล้วก็คนที่เข้ามาเขาได้อะไรเขามีเขามีสิ่งที่เขาได้ติดตัวกลับไปแล้วเขาอิ่มเอิบใจแล้วมันมีคุณค่ากับสิ่งที่เขาเสียเวลามาหาเราไหม
อืม ค่ะ
แล้วก็คนที่เขาเอาทุนมาให้เราได้รันธุรกิจนี้ขึ้นมาทำตามฝันของเราเนี่ยเขาได้อะไรกลับไป
อืมเขาได้อะไรบ้าง อืม
ตรงเนี้ยมันก็สำคัญค่ะที่มันต้องคิดถึงสามฝ่าย
ค่ะ ต้องสร้างสมดุลทุกฝ่ายนะคะ
ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันสมดุลนั้นน่ะอยู่ภายใต้กรอบของความ ความสวยงามของความคิดบวกนะคะ มันถึงโตได้มาขนาดนี้ใช่ไหม พักกันสักครู่ค่ะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาหาข้อคิดและแรงบันดาลใจจากผู้หญิงเก่งคนนี้กันต่อค่ะ ดิฉันเชื่อว่าวันนี้แฟนๆของเว็บไซต์ จีบัน ดอท คอม รวมไปถึงท่านผู้ชมที่อาจจะยังไม่ได้เป็นสมาชิก ไม่ได้เป็นแฟนเว็บไซต์นี้ แต่ว่าเป็นคนที่สนใจในเรื่องราวของการสร้างตัวเอง สร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็ทำสิ่งดีๆ ให้ตัวเองและคนรอบข้าง อย่างน้อยคุณจีนได้มาเติมเต็มเราในหลายๆเรื่องในคืนนี้เลยนะคะ แต่ในขณะเดียวกันสมมติว่ายังเป็นธุรกิจเกี่ยวกับออนไลน์ แล้วก็เป็นเรื่องของการสร้างเว็บไซต์ ในฐานะที่อยู่ในวงการนี้ มีข้อแนะนำไหมคะว่ามือใหม่อยากจะสร้างชุมชนขึ้นมา มีพื้นที่อะไรอีกบ้างที่ตอนนี้ยังขาดอยู่
จริงๆแล้วนะคะชุมชนหรือว่าเอ่อพวก community เว็บต่างๆเนี่ยมันกว้างมากๆคือถ้าเกิดมองย้อนกลับไปว่าทุกคนต้องมีสิ่งที่ตัวเองชอบใช่ไหมคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกอย่างเป็น community ได้หมด
ค่ะ
ไม่ว่าจะ
รถยนต์ของเก่านาฬิกาหนังสือ
เออทุกอย่างเลย ใช่ค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์ตัวเองนี่คือผ่านมาหลาย
อืม
community มากๆเนื่องจากแบบเล่นแล้วก็เจอคนที่ชอบเหมือนเหมือนกันเอาเอามาคุยคุยกันชอบการ์ตูนเหมือนกันชอบแมวเหมือนกันชอบทำอาหารอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันทุกอย่างมันเป็น community ได้หมดอะค่ะเพียงแต่ว่าเราจะจริงจังแล้วใส่ใจกับมันแค่ไหนถ้าเราใส่พลังกับมันมากมันก็สามารถโตขึ้นมาได้ทุกที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อะไร อะไรคือทำให้มันโต คือจะสังเกตเห็นว่าคุณจินยกตัวอย่างก็นึกออกว่ามันมี มันมีชุมชนที่คุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องกล้องถ่ายภาพเรื่องดำน้ำเรื่องรถเก่าเรื่องของวินเทจเต็มไปหมดเลย แต่ทำไมบางชุมชนมันก็อยู่แค่นั้น
ค่ะ
ทำไมบางชุมชนมันโตขึ้น มันขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับคนที่สร้างบ้านนั้นหรือเปล่า ที่ต้องคอยเข้ามาดูแลสมาชิกในบ้านไหม
มันมันมีหลายปัจจัยอะค่ะคือหนึ่งคือคนที่คนที่สร้างบ้านนั้นเนี่ยเขารวมตัวกันได้เหนียวแน่นแค่ไหน
ค่ะ อืม
สองคือเขามีเอ่อทัศนคติของการทำงานในเชิงของ
อืม
marketing ไปในทิศทางไหน แล้วก็เขากล้าที่จะเสี่ยงแค่ไหน
อืม
เพราะถือว่าของจีนเนี่ยเสี่ยงมาก
<laughs>
<laughs> คืองานมัน secure มากแต่จริงก็ลาออกมาทำ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดสมมติว่า
อืม เอาจริง
เขา เออเอาจริงอ่ะมันทำได้ทุกอย่าง
อืม
ไม่ว่าจะขายของหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันทำได้หมดอะค่ะ
ค่ะ
อืม
ธุรกิจออนไลน์ยังมีอนาคตไหมคะ
เยอะค่ะ เพราะว่าทุกคนอยู่กับออนไลน์มากขึ้น
อืม อืม ยิ่งโตขึ้นด้วยซ้ำหรือเปล่า
ใช่ค่ะตลาดกว้างขึ้น
แต่ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบที่คุณจินแนะนำมา ตั้งแต่เรื่องของคอนเทนต์
ค่ะ
เรื่องของจิตวิญญาณ รวมไปถึงวิธีการ รวมถึง ไอ ทีพัฒนามาให้ตลอด
ค่ะ
แล้วก็เอาจริงอย่างที่เราพูดเมื่อกี้
มันอยู่ที่ใจก่อนนะคะ คือถ้าเกิดใจมันได้เนี่ย อย่างอื่นมัน support ได้หมดไอทีเดี๋ยวนี้ก็มีเว็บฟรีอะไรที่แบบมี
อืม
tools ต่างๆที่มาช่วยเยอะมาก แต่ว่าถ้าเกิดใจมันไม่ได้ ไม่ว่ามันจะมีโปรแกรมอลังการแค่ไหนมันก็ไม่รอดนะคะ
เขาบอกว่าสุดท้ายคืออยู่ที่คนถูกไหมคะคุณจีน
อยู่ที่คนและอยู่ที่ดวง
เช่นคนที่ต้องเข้าไป เออ อยู่ที่คนอยู่ที่ดวงด้วย เป็นมนุษย์ไอทีที่ ที่เป็นคนตอบว่าอยู่ที่ดวงด้วยคุณผู้ชม คืออย่างนี้บางคนบอกว่าเอาล่ะมันขึ้นอยู่กับความถี่ เช่นเว็บต้องต้องโพสต์บ่อยๆ เป็นบล็อกเกอร์ก็ต้องมีวันละเรื่องให้คนอ่านอะไรต่างๆ อันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับปัจจัยเหล่านี้หมดเลยเหรอคะ
มันขึ้นอยู่กับว่าเอ่ออยู่กลยุทธ์ของแต่ละคนคือยังไง
อื
บางคนเขาใช้วิธีขยัน
ม
คนก็จะติดเขาเพราะเขาขยันหรือบาง
อืม ค่ะมีให้อ่านวันละเรื่องวันละเรื่อง
ใช่ หรือบางคนไม่ได้ขยัน แต่คือสิ่งที่เขานำเสนอมันว้าวมากอะมันอลังการมาก
โดนอ่า
คนก็ติดอยู่ดีว่าเมื่อไหร่เขาจะมา
อ่า ถึงแม้ไม่ ถึงแม้ความถี่ไม่ได้โพสต์อะไรทุกวัน แต่ก็ติดอยู่ดี
ใช่ค่ะ
เพราะทุกครั้งที่โพสต์ไม่มีผิดหวัง
ใช่ค่ะ
อืม โอ้โห ได้เทคนิคเยอะแยะมากเลยนะคะ จากคุณจีน สุดท้าย นาทีสุดท้ายค่ะ คุณจีนอยากจะให้ข้อคิดและแรงบันดาลใจ ให้คนที่ดูรายการของเราในคืนนี้ค่ะ อยากจะลุกขึ้นมาทำตามความฝัน จะมาสร้างเว็บไซต์สร้างธุรกิจหรือทำอะไรก็ตาม คุณจีนอยากจะบอกเขายังไงดี
ก็ตอนต้นเนาะมี วี ที อาร์ ไปแล้วนิดนึง ก็ยังเป็นคติประจำใจอยู่ก็คือว่าถ้าอยากจะทำอะไรอะค่ะ ก็ทำเลย อย่าให้เรารู้สึกว่ารู้งี้เราทำจะตั้งแต่แรกก็ดีอะไรเงี้ย
อืม
มันจะรู้สึกว่าอืมชีวิตมันเริ่มใหม่ได้เรื่อยๆอะค่ะ
อืม
ถ้ายิ่งเราคิดช้ามันก็ยิ่งเริ่มได้ช้า อย่างตอนนี้ถ้าเกิดเราเริ่มนะวันนี้ พรุ่งนี้เราเรารู้สึกเฟลเราก็ยังมีทางที่จะกลับได้อะไรเงี้ย
ค่ะ ฝันอะไรทำเลย
ค่ะ
คว้ามันเดี๋ยวนี้เลย จะเอื้อมไกลเอื้อมใกล้ก็ทำเลยวันนี้
ค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากๆนะคะคุณจีน วันนี้ได้พลังเยอะแยะเลย แล้วก็เทคนิคเคล็ดลับในเรื่องของธุรกิจออนไลน์และการสร้างเว็บไซต์ให้ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ และนี่ก็คือคุณจีนจิราภัสร์จากเว็บไซต์ jeban ดอท คอม ค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ